รีวิว OPPO A58 สมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ล่าสุดจากทางแบรนด์ OPPO นั่นเองนะครับ ถ้าเรามาเทียบกับ OPPO A57 รุ่นก่อนหน้านี้นะ ต้องบอกว่าสเปคที่คืออัปเกรดขึ้นมาหลายอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของจอนะครับ คุณก็จะได้รับการอัปเกรดเป็นจอ Full HD Plus นั่นเองนะครับ แล้วก็ขนาดของหน้าจอก็ใหญ่ขึ้นด้วยนะครับ เป็น 6.72 นิ้ว ส่วนในเรื่องของ CPU นะครับ ก็มีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นนะ รุ่นนี้ได้เป็นตัว G85 เลยก็อัปเกรดขึ้นมาค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรเลยทีเดียวนะครับ ส่วนในเรื่องของกล้องถ่ายรูปนะ ถ้าเป็นตัว A57 เนี่ยคุณจะได้กล้องแค่ 13 ล้านพิกเซลเท่านั้นเอง แต่ว่ารุ่นนี้คุณจะได้กล้องหลักที่มีความละเอียด 50 ล้านพิกเซลเลย ถ้าใครยังไม่รู้จักกับ Oppo A58 นะครับ เดี๋ยววันนี้จะมารีวิวให้ได้รับชมก็แล้วกันนะ แต่ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปนะครับ ยังไงผมก็ฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ช่วยกดติดตามและกด Subscribe ให้กับช่องของผมด้วยแล้วกันนะ จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนั่นเอง ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว เดี๋ยวมาชมรีวิวกันได้เลยครับ โอเคครับทุกคนส่วนสีที่มีวางจำหน่ายในบ้านเราเนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมด 2 สีด้วยกันนะครับ สีที่ผมถืออยู่เขาเรียกว่าสี Glowing Black นั่นเองนะครับ Glowing Black เนี่ยก็จะเป็นสีแบบว่าดำด้านนะครับ ด้านหลังไม่มีการเคลือบเงานะ เวลาที่เอามือจับสัมผัสอะไรแบบนี้ให้ความรู้สึกว่ามันลื่นมือมากเลยนะ แล้วก็เวลาจับเนี่ยไม่เป็นรอยนิ้วมือด้วยนะครับ ส่วนสีที่2นะครับจะเป็นสีเขียวนั่นเอง หรือว่า Dashing Green นั่นเองนะครับสีเขียวเนี่ยการดีไซน์จะแตกต่างจากสีดำเลยนะ สีเขียวเนี่ยมันจะมีการเคลือบเงาด้านหลังมาด้วยนะครับ เป็นลักษณะแบบว่าเงาแบบมันวาวเลยนะ แล้วก็จะมีเส้นลวดลายกราฟิกนะครับที่เป็นแนวเส้นตรงถี่ๆเนี่ยทั่วฝาหลังไปหมดเลยนะครับ ในส่วนของโมดูลกล้องเนี่ยทั้ง2สีนี้นะจะมีฐานยกขึ้นมาจากฝาหลังนะครับเป็นวงรีนะ แล้วก็จะมีวงกลมนะครับอยู่ด้านบนฐานเนี่ย2วงด้วยกัน มีกล้องไม่ใช่งานทั้งหมด 2 ตัวนะครับแล้วก็จะมีแฟลช LED นั่นเองนะครับต้องบอกว่าสวยงามทั้ง 2 สีเลยนะ ผมว่าคุณผู้หญิงเนี่ยน่าจะชอบสีเขียวนะ ส่วนคุณผู้ชายเนี่ยผมมั่นใจได้เลยว่าคุณจะชอบสีดำอย่างแน่นอน ทีนี้เรามาดูกันที่น้ำหนักของตัวเครื่องกันบ้างนะครับทุกคนต้องบอกว่าน้ำหนักนี่คือเบาหวิวเลยนะ น้ำหนักของตัวเครื่องจะอยู่ที่ 192 กรัมเท่านั้นเองนะครับ ส่วนในเรื่องของความหนาความบางเนี่ยบางเฉียบเลยเพียงแค่ 7.99 มิลลิเมตรเท่านั้นเองนะครับทีนี้เรามาดูกันที่เรื่องของหน้าจอกันต่อเลยแล้วกันนะครับทุกคนนะต้องบอกว่าการดีไซน์ของหน้าจอนี่คือ dot display นะก็คือกล้องเจาะรูตรงกลางแบบนี้เลยนะครับต้องบอกว่าในเรทราคานี้คุณได้การดีไซน์หน้าจอแบบนี้ถือว่าดีเลยนะครับ ส่วนภายในของหน้าจอรุ่นนี้มาพร้อมกับหน้าจอ IPS LCD นะครับขนาดของหน้าจอต้องบอกว่าใหญ่มากเลยนะอยู่ที่ 6.72 นิ้วเลยครับ ส่วนความสว่างของหน้าจอเนี่ยรุ่นนี้เขาให้มาดีนะอยู่ที่ 680 nit เลยนะครับ ถ้าไปใช้งานกลางแจ้งผมว่าก็น่าจะพอมองเห็นอยู่นะ เพราะว่าถ้าน้อยกว่านี้แล้วก็มองไม่เห็นอย่างแน่นอนนะครับ ส่วนในเรื่องของความละเอียดหน้าจอเนี่ยโอ้โห อัปเกรดขึ้นมาจากตัว Oppo A57 นะครับ รุ่นนี้นะครับเพิ่มความละเอียดของหน้าจอมาเป็น Full HD Plus นั่นเองนะครับ การดู YouTube เนี่ยก็สามารถดูได้ที่ความละเอียดสูงสุดเนี่ย 2160p เลยนะครับ เรียกได้เลยว่าใครที่เป็นสาย YouTube นะ ไม่มีผิดหวังอย่างแน่นอน ส่วนความหนาแน่นของพิกเซลจอนะครับ รุ่นนี้ก็ให้มาดีมากๆนะครับ อยู่ที่ 392 ppi กันเลยทีเดียวนะครับ ส่วนใครที่เป็นแฟนของ Netflix นะ ไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะครับ รุ่นนี้ตอบโจทย์ได้ดีอย่างแน่นอน คุณสามารถดู Netflix ได้ที่ความละเอียด L1 นะครับ หรือว่า Full HD นั่นเองนะครับ มาดูกันที่ refresh rate หน้าจอกันบ้างทุกคนนะ แอบเสียดายเหมือนกันนะครับ คือรุ่นนี้อัตรา refresh rate ของหน้าจอเนี่ยจะได้แค่ 60 Hz เท่านั้นเองนะครับ จริงๆแล้วก็น่าจะให้มาสักอย่างน้อยนะ 90 Hz นะ ตัวนี้ให้มาน้อยไปหน่อยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยใครที่เป็นสายโซเชียลชอบเล่น Facebook ไถดูฟีดข่าวอะไรแบบนี้นะครับ feeling การ touch ความลื่นไหลความ smooth ของจอเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้แบบว่าไหลลื่นเนาะแต่ข้อดีก็มีเหมือนกันนะครับ ถ้าเป็น 60 Hz เนี่ยคือตัวเครื่องมันก็ไม่กินแบตเตอรี่นั่นเองทำให้เราสามารถที่จะใช้งานได้อย่างยาวนานมากยิ่งขึ้น ส่วนใครที่ถามหาตัวบันทึกหน้าจอนะครับไม่ต้องเป็นห่วงนะถ้าเป็นแบรนด์ของ Oppo เนี่ยเขาจะมีตัวบันทึกหน้าจอมาให้ใช้งานที่แถบด้านบนนะครับแล้วรุ่นนี้สามารถที่จะเลือกความละเอียดสูงสุดระหว่างการอัดหน้าจอเนี่ยได้ถึง 1080p เลยนะ แต่แอบเสียดายนิดนึงทุกคนคือ frame rate เนี่ยมันจะเลือกได้แค่ 15 frame rate 24 frame rate และ 30 frame rate เท่านั้นนะครับ 60 frame rate เนี่ยยังไม่รองรับนะ ส่วนการใช้งาน 2 หน้าจอนะครับ แน่นอนเราว่าสามารถใช้งาน 2 หน้าจอพร้อมๆกันได้ คุณจะแบ่งเป็น 2 ส่วนด้านบนด้านล่างอะไรแบบนี้นะครับ ก็สามารถทำได้นะ หรือจะทำเป็นหน้าต่างลอยอะไรแบบนี้ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับ Facebook เป็นกรอบเล็กๆ ส่วนพื้นหลังเราอาจจะเล่นพวก YouTube อะไรแบบนี้ก็สามารถทำทั้ง2อย่างได้ไปพร้อมๆกันเลยครับ และนอกจากนี้นะแบรนด์ Oppo เนี่ยเป็นแบรนด์ที่บอกว่าแคปหน้าจอได้ง่ายมากนะครับ เผื่อว่าใครย้ายมาจาก iPhone ย้ายมาจาก Samsung อะไรแบบนี้เนาะ คือรุ่นนี้นะครับการแคปหน้าจอเนี่ยเพียงแค่ใช้ 3 นิ้วแบบนี้นะ แล้วก็วางไว้บนหน้าจอลากลงมาแบบเนี้ยอ่ะเห็นไหมเป็นการแคปหน้าจอเราต้องบอกว่าเป็นรุ่นที่แคปหน้าจอได้ง่ายมากๆ ส่วนใครที่เป็นคนที่มี Facebook 2 อัน Instagram 2 อัน Line 2 อันอะไรแบบนี้นะครับ รุ่นนี้รองรับการใช้งานในส่วนของการโคลนแอปได้ด้วยนะครับ ใครเป็นคนที่มี2 Account ก็สามารถใช้งานได้นะฮะ ส่วนแถบด้านข้างนะครับ มีประโยชน์เหมือนกัน แล้วรุ่นนี้ก็มีมาให้ใช้งานด้วยนะครับ ก็เรียกว่าแถบอัจฉริยะนั่นเอง เวลาที่เรียกใช้งานก็เพียงแค่เลื่อนจากแถบด้านข้างมาแบบนี้นะครับ มันก็จะมีแถบอัจฉริยะเนี่ยมาให้เราใช้งานด้วยนะครับ ซึ่งฟังก์ชันไหนที่เราใช้งานบ่อยๆนะ เราก็สามารถที่จะย้ายมาไว้ที่แถบด้านข้างได้เลยนะครับ ส่วนใครที่เป็นคนที่แบบว่าถนัด back ฝั่งซ้ายหรือว่าฝั่งขวาเนี่ยคุณสามารถเลือกได้นะ เพราะว่ารุ่นนี้นะครับปุ่มนำทางเนี่ยสามารถเลือกได้ 2 แบบเลยนะครับ หรือจะใช้เป็นแบบโหมดท่าทางก็ได้เหมือนกัน ส่วนในเรื่องของระบบ Security นะครับ รุ่นนี้ก็สามารถปลดล็อกได้ 2 แบบนะครับ ก็คือปลดล็อกด้วยใบหน้าก็คือสแกนใบหน้านั่นแหละ สแกนได้เร็วด้วยนะ แล้วก็จะเป็นการปลดล็อกลายนิ้วมือด้านข้างของตัวเครื่องนะครับ ตัวเนี้ยต้องบอกว่าสแกนลายนิ้วมือเร็วมากทุกคนต้องบอกว่าเร็วจนตกใจเลยทีเดียว เรามาดูกันที่เรื่องของ CPU กันบ้างนะครับทุกคนอย่างที่บอกไปตั้งแต่ตอนต้นคลิปเนาะว่าเขาอัปเกรดขึ้นมานะครับจาก MediaTek Helio G35 เพิ่มมาเป็น G85 เรียบร้อยแล้วนะครับชิปเซ็ตเนี่ยขนาดอยู่ที่ 12 นาโนเมตรนะก็อาจจะไม่ได้บอกว่าเป็นพวกชิปเซ็ตขนาดเล็กอะไรขนาดนั้นนะครับการทำงานของ CPU เนี่ยจะเป็นแบบ 8 หัวหรือว่า 8 core นั่นเองนะครับซึ่ง 2 หัวใหญ่จะประกอบไปด้วย Cortex A75 2 หัวนะครับและอีก 6 หัวเล็กเนี่ยจะประกอบไปด้วย Cortex A55 ทั้ง 6 หัวเลย ในส่วนของการ์ดจอเนี่ยมาพร้อมกับ Mali G52 นะครับในส่วนของการ์ดจอเนี่ยก็ไม่ได้เป็นตัวแรงอะไรมากมายนะครับเป็นแบบว่าระดับเริ่มต้นเนาะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยในเรื่องของการเล่นเกมมันก็อาจจะไม่ได้บอกว่ามาเน้นในทางเกมโดยเฉพาะอะไรแบบนี้ถ้าใครเน้นเกมจ๋าๆก็อาจจะไปมองรุ่นอื่นนะครับที่ CPU มันแรงกว่านี้นะเอาเรามาดูกันที่ผลคะแนน AnTuTu กันหน่อยนะครับ test มาให้ดูเรียบร้อยแล้วทุกคนสำหรับคะแนนรวมเนี่ยได้ไปทั้งสิ้น 258,331 คะแนนนะครับในส่วนของ sensor box นี่ก็ให้มาเกือบจะครบทุกอย่างเลยนะครับที่ขาดไปจะเป็นตัวเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมินะครับแล้วก็จะเป็นตัว pressure sensor นั่นเองนะทีนี้เรามาดูกันที่เรื่องของการเล่นเกมกันบ้างนะครับ test มาให้ดูเนี่ย2เกมเหมือนเดิมทุกคนเกมแรกเนี่ยจะเป็นเกม ROV นะครับผมเล่น 2 ตานะเรามาดูกันที่ตาแรกกันก่อนภาพ HD อยู่ที่สูงมากนะครับการแสดงผลอยู่ที่ระดับสูงนะ Particle อยู่ที่สูงมากตั้งค่าสนามรบเนี่ยอยู่ที่ระดับสูงนะครับเล่นแบบไม่ได้บันทึกหน้าจอนะซึ่งจากการที่ลองเล่นมานะครับผมว่ามันเล่นได้ลื่นเกินความคาดหมายไปเยอะเลยนะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย GPU มันไม่ได้แรงเลยนะแต่ว่าเกม ROV เนี่ยต้องบอกว่าสบายๆเลยโดยที่ช่วง fight ใหญ่ๆตลอดทั้งเกมนะครับ frame rate เนี่ยร่วงลงมาเล็กน้อยเท่านั้นเองนะจะอยู่ที่ประมาณ 58 59 60 61 มันจะวิ่งอยู่ประมาณนี้ตลอดเวลานะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเล่นแบบไม่ได้บันทึกหน้าจอนะผมว่าเกม ROV เนี่ยรุ่น Oppo A58 สามารถเล่นได้แบบสบายๆเลยตาที่2เนี่ยผมก็เลยลองเล่นแบบบันทึกหน้าจอดูบ้างนะครับอยากจะรู้ว่า frame rate เนี่ยมันจะร่วงลงมาหรือเปล่านะครับซึ่งจากการที่ลองเล่นมาเนี่ยก็พบว่ามีอาการ frame rate ร่วงลงมาเหมือนกันนะทุกคนโดยที่ fight ใหญ่ๆตลอดทั้งเกมนะครับโดยเฉพาะช่วงท้ายเกมที่บอกว่า fight ใหญ่ๆหนักๆเลยเนี่ย frame rate ร่วงลงมาอยู่ที่ประมาณ 46-53 ก็ถือว่าร่วงลงมาเยอะเหมือนกันนะแต่ถ้าบอกว่าเป็น fight เล็กๆนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ 51-60 อยู่ประมาณนี้นะถ้าจะให้ผมแนะนำนะสำหรับตัว Oppo A58 เนี่ยผมว่าเล่นแบบไม่ได้บันทึกหน้าจอเนี่ยจะมีความเหมาะสมแล้วก็เล่นได้ลื่นมากกว่านะครับส่วนเกมที่2นะครับจะเป็นเกม Free Fire นะผมปรับกราฟิกมาที่มาตรฐานนะครับ frame rate สูงอยู่ที่ขั้นสูงนะพูดง่ายๆก็คือปรับแบบกลางๆนั่นแหละทุกคนผมว่าการปรับกลางๆแบบนี้นะคือมันเหมาะกับรุ่นนี้ที่สุดแล้วทุกคนทุกอย่างนะครับพวกภาพกราฟิกอะไรแบบเนี้ยคือดูไหลลื่นไปหมดเลยนะครับที่เห็นได้ชัดเจนก็คือเวลาที่ล็อกเป้านะแล้วก็ pan ซ้าย pan ขวาตามติดศัตรูอะไรแบบเนี้ยทุกคนจะเห็นได้เลยว่ามันลื่นไหลดีมากนะครับเวลายิงเนี่ยผมว่า feeling ดีมากเลยนะเสียงลำโพงนี่แบบกระหึ่มเลยเวลาวิ่งแล้วบังคับทิศทางซ้ายขวาซ้ายขวาเร็วๆอะไรแบบเนี้ยถือว่าเนียนตามากเลยนะข้อเสียสำหรับผมนะก็คือว่าผมว่าอาจจะเป็นในเรื่องแค่มันปรับสุดไม่ได้เท่านั้นเองนะครับจริงๆเนี่ยก็เล่นได้นะผมลองมาแล้วเพียงแต่ว่าภาพเนี่ยมันค่อนข้างกระตุกพอสมควรเลยทีเดียวนะครับแนะนำว่าถ้าเป็นเกม Free Fire เนี่ยปรับแบบกลางๆจะดีกว่าเรามาดูกันที่เรื่องของ RAM กับ ROM กันต่อเลยแล้วกันนะครับสำหรับ Oppo A58 เนี่ยมาพร้อมกับ RAM 6 GB นะครับในส่วนของ RAM เนี่ยเขาก็มีฟังก์ชัน RAM Expansion มาให้ใช้งานด้วยนะครับไปดึงพื้นที่ของ ROM มาแปลงเป็น RAM นั่นเองนะครับสามารถแปลงได้เนี่ยตั้งแต่2 กิก 4 กิกไปจนถึง6 กิกนะครับซึ่งถ้าหากว่าเราเลือกแบบ6 กิกแล้วก็ทำให้เราเนี่ยสามารถใช้งานในส่วนของ RAM ได้สูงสุดอยู่ที่ 12 กิกเลยนะในส่วนของ ROM เนี่ยให้มาที่ 128 กิกนะถ้าพื้นที่การใช้งานไม่เพียงพอนะครับทุกคนสามารถซื้อ micro SD card มาใส่เพิ่มเติมทีหลังได้รองรับสูงสุดเนี่ยอยู่ที่1 เทราไบต์เลยครับในส่วนของเวอร์ชัน Android นะครับรุ่นนี้มาพร้อมกับ Android 13 เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็มีการครอบทับด้วย ColorOS เวอร์ชัน13 นะส่วน Wi-Fi เนี่ยรองรับได้ 2 ความถี่นะครับ 2.4 GHz และ Wi-Fi 5.0 GHz ก็สามารถที่จะรองรับได้เช่นเดียวกันเอาเรามาดูกันที่เรื่องของกล้องถ่ายรูปกันต่อเลยแล้วกันนะครับทุกคนสำหรับรุ่นนี้นะครับกล้องหน้าหรือว่ากล้องเซลฟี่เนี่ยให้ความละเอียดมาที่ 8 ล้านพิกเซลนะครับส่วนกล้องหลังมีไม่ใช้งานทั้งหมดเนี่ย2ตัวนะครับกล้องหลัก 50 ล้านพิกเซลกล้องตัวที่2เนี่ยจะเป็นกล้อง depth นะครับ2ล้านพิกเซลนะในส่วนของกล้องเนี่ยก็มีการอัปเดตขึ้นมานะครับจากตัว A57 A57 ได้แค่ 13 ล้านพิกเซลนะตัวนี้เพิ่มมาเป็น 50 ล้านพิกเซลเลยข้อดีข้อเสียมีอะไรบ้างเดี๋ยวจะมาแจ้งให้ฟังนะครับเรามาดูกันที่กล้องหน้ากันก่อนถ้าเป็นกล้องหน้าเนี่ยสามารถถ่ายได้ 2 โหมดนะครับโหมดแรกก็คือโหมด Beauty นะฮะโหมด Beauty เนี่ยเสียดายม มากๆเลยทุกคนสำหรับรุ่นนี้นะครับมันจะปรับได้แค่ค่า retouch อย่างเดียวนะครับรูปแบบของใบหน้าเนี่ยไม่สามารถปรับได้นะถ้าคุณจะปรับให้หน้าเรียวอะไรแบบนี้ไม่ได้นะครับในส่วนของ HDR เนี่ยคือดีหน่อยนะครับตรงที่ว่าสามารถที่จะบังคับเปิดได้ส่วนโหมดบุคคลนะครับหรือว่าหน้าชัดหลังเบลอเนี่ยข้อดีก็คือปรับค่า retouch ได้นะครับปรับหน้าเนียนนั่นแหละแต่ว่าไม่สามารถที่จะปรับรูปแบบของใบหน้าได้นะถ้าอยากจะได้หน้าเรียวนี่คือไม่ได้นะครับในส่วนของ HDR นะครับรุ่นนี้จะไม่รองรับนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าหวังผลได้ก็น่าจะเป็นโหมด Beauty นะซึ่งจากการที่ผมได้ไปลองถ่ายมานะครับกล้องหน้าเนี่ยก็แอบผิดหวังอยู่เหมือนกันเนาะตรงที่ว่าไม่สามารถปรับรูปแบบของใบหน้าได้นะครับคนซื้อส่วนใหญ่นะผมมั่นใจเลยว่าจะเป็นคุณผู้หญิงนะครับเน้นในเรื่องของการถ่ายเซลฟี่ด้วย skin tone เนี่ยอาจจะยังไม่ได้ละมุนมากนะครับทุกคนโทนสีโทนแสงอาจจะมีแตกต่างกันบ้างนะเพราะว่าในส่วนของ HDR เนี่ยโหมดหน้าชัดหลังเบลอมันจะไม่มีมาให้ใช้งานนั่นเองนะครับซึ่งอาจต้องรอดูการอัปเดตซอฟต์แวร์อีกครั้งหนึ่งนะว่าเขาจะใส่อะไรมาให้เราเพิ่มเติมไปจากนี้หรือเปล่ามาดูกันที่กล้องหลังกันบ้างนะครับถ้าเป็นการถ่ายคนก็ถ่ายได้2โหมดเหมือนกันนะครับโหมด Beauty เนี่ยจะปรับค่า Retouch ได้อย่างเดียวนะครับรูปแบบใบหน้าไม่ได้นะในส่วนของ HDR บังคับเปิดได้นะครับส่วนโหมดบุคคลนะครับหรือว่าหน้าชัดหลังเบลอเนี่ยจะปรับอะไรไม่ได้เลยทุกคนปรับความเนียนก็ไม่ได้นะครับ HDR ก็ไม่มีมาให้ใช้งานนะที่ปรับได้เนี่ยจะเป็นค่า bokeh เท่านั้นเองสำหรับกล้องหลังแล้วเนี่ยโหมด Beauty จะถ่ายสวยกว่าโหมดหน้าชัดหลังเบลอนะครับเพราะว่าสามารถปรับค่า Beauty ได้นั่นเองโทนสีเนี่ยก็อาจจะมีความแตกต่างกันบ้างนะครับเพราะว่า HDR เนี่ยโหมดหน้าชัดหลังเบลอจะไม่มีมาให้ใช้งานนั่นเองนะครับส่วนการตัดขอบอาจจะมีเป็นบางรูปนะครับที่ตัดได้ไม่เนียนนะโดยเฉพาะฉากที่แบบว่ารกๆหน่อยที่มีต้นไม้เยอะๆอะไรแบบนี้นะครับนอกนั้นก็ถือว่าตัดขอบได้ดีไม่มีปัญหาอะไรนะส่วนการถ่ายดอกไม้นะครับผมใช้ระยะ 2x นะถ่ายได้ชัดเจนดีมากนะครับเบลอฉากหลังให้แบบเป็นธรรมชาติเลยนะครับโทนแสงเนี่ยค่อนข้างที่จะสว่างสดใสดีเลยทีเดียวนะครับสีสันเหมือนจริงด้วยสีเนี่ยไม่ดูสดจนเกินไปนะครับส่วนการถ่ายอาหารก็ถ่ายได้ดีมากนะถ่ายชัดสีสันสมจริงนะครับใครเน้นในเรื่องของการถ่ายอาหารนะผมว่ารุ่นนี้ไม่มีผิดหวังเลยครับส่วนการถ่ายวิวทั่วๆไปนะครับถ่ายได้ชัดเจนดีแม้ว่าวันที่ผมไป test เนี่ยจะไม่มีแดดและค่อนข้างมืดนะครับโอ้โหท้องฟ้าที่ต้องบอกว่ามืดครึ้มมากเลยนะส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่าการถ่ายกลางแจ้งเนี่ยมี HDR มาให้ใช้งานนั่นเองนะครับซึ่งผมเองเนี่ยก็สั่งเปิด HDR ไว้ตลอดเวลาเลยนะทำให้ภาพที่ถ่ายออกมาเนี่ยไม่มืดเลยครับส่วนโหมด50 ล้านพิกเซลดีตรงที่ว่าสามารถบังคับเปิด HDR ได้ด้วยนะครับความคมชัดของโหมด50 ล้านพิกเซลสำหรับรุ่นนี้นะครับผมว่าถ้าคุณจะ crop หรือว่าซูมนะเอาสักประมาณ 40-50% เนี่ยกำลังดีเลยนะครับรายละเอียดจะยังชัดเจนอยู่แต่ถ้าบอกว่าคุณจะซูมมากกว่านี้นะมันจะเริ่มเป็นแตกๆแล้วนะครับเรามาดูกันที่เรื่องของงานวิดีโอกันต่อเลยแล้วกันทุกคนวิดีโอกล้องหลังนะครับอัดได้สูงสุดจะเป็น 1080p 30 frame rate นะครับวิดีโอต้องบอกว่าชัดมากนะสีสันสมจริงนะครับซึ่งรุ่นนี้อาจจะเหมาะกับการยืนถ่ายนิ่งๆอะไรแบบนี้มากกว่านะครับอย่างเช่นการถ่ายอาหารถ่ายระยะใกล้อะไรแบบนี้นะซึ่งวิดีโอเนี่ยชัดเจนดีมากสีสันเหมือนจริงนะครับสีไม่เพี้ยนเลยซึ่งถ้าใครจะเดินไปด้วยถ่ายไปด้วยเนี่ยผมไม่แนะนำนะเพราะว่าวิดีโอเนี่ยมีอาการสั่นค่อนข้างแรงเลยทีเดียวครับดูแล้วก็ชวนปวดหัวเหมือนกันและนอกจากนี้นะครับก็ยังสามารถถ่ายวิดีโอแบบ Beauty ได้ด้วยนะครับสำหรับกล้องหลังนะแต่ว่าความละเอียดเนี่ยจะได้แค่ 720p 30 frame rate เท่านั้นเองนะครับการเกลี่ยผิวก็ถือว่าทำได้เนียนอยู่นะมาดูกันที่วิดีโอกล้องหน้ากันบ้างนะครับวิดีโอกล้องหน้าเนี่ยอัดได้สูงสุดจะเป็น 1080p 30 frame rate นะครับในเรื่องของคุณภาพผมว่างานวิดีโอสำหรับกล้องหน้านะถ่ายได้ดีตาม rate ราคาเอาว่าอย่างนี้ดีกว่านะครับสีสันวิดีโอเนี่ยไม่จืดไม่ติดเหลืองนะตัวนี้ผมว่าสีสันทำได้ดีเลยนะครับเวลาเดินก็อาจจะมีอาการสั่นอยู่บ้างแล้วนอกจากนี้นะครับก็ยังสามารถถ่ายวิดีโอ Beauty ได้ด้วยนะครับที่ความละเอียดเนี่ยจะเป็น 720p 30 frame rate นะครับผิวหน้าเนี่ยเกลี่ยหน้าของผมได้เนียนมากๆเลยผมปรับ Beauty มา 80% น่ะจะไม่เนียนได้ยังไงผมชอบมากเลยนะรู้สึกว่าตัวเองดูหล่อขึ้นมาทันทีเลยสีวิดีโอเนี่ยไม่จืดด้วยแล้วก็ไม่ติดเหลืองด้วยนะครับสีสันค่อนข้างสมจริงเลยทีเดียวเวลาเดินเนี่ยจะมีอาการสั่นบ้างเล็กน้อยนะทีนี้เรามาดูกันที่เรื่องของแบตเตอรี่กันต่อเลยละกันนะครับสำหรับรุ่นนี้ถึงแม้ว่าจะดีไซน์บางแต่ว่าได้แบตเตอรี่มาที่ 5,000 มิลลิแอมป์เลยนะเพียงพอต่อการใช้งานอย่างแน่นอนนะครับแล้วก็ตัวเครื่องของเขาเนี่ยยังรองรับการชาร์จเร็วถึง 33 วัตต์อีกด้วยนะครับอะแดปเตอร์เขาก็แถมมาให้ภายในกล่องเรียบร้อยแล้วนะในส่วนของงานลำโพงนะครับหลายๆคนคงจะลุ้นอยู่นะว่าเฮ้ยรุ่นนี้จะได้ลำโพงมากี่ตัวเพราะว่า A57 เนี่ยได้ลำโพงมา2ตัวนะส่วน A58 รุ่นนี้นะครับก็ยังได้ลำโพงมา2ตัวเหมือนเดิมนะครับด้านล่าง1ตัวด้านบนอีก1ตัวนะครับแล้วรุ่นนี้นะครับเขาก็ยังมีเทคโนโลยีที่สามารถเร่งเสียงความดังเนี่ยให้ดังไปจนถึง 300% ได้อีกด้วยนะครับถ้าถามว่า 300% เนี่ยมันดังมากกว่า 100% หรือเปล่าผมว่าดังมากกว่าแค่นิดหน่อยเท่านั้นเองนะข้อดีก็คือเสียงเนี่ยคนร้องนะครับมันจะดังได้มากกว่าระดับ 100% นะถ้าเป็น 300% เนี่ยเสียงคนร้องจะดังมากกว่าแต่มันจะลดในเรื่องของเบสลงมาถ้าเบสระดับที่100เนี่ยดังได้ไพเราะมากดังได้แน่นมากนะครับแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราปรับมาเป็น 300% เนี่ยเบสจะบางลงทันทีนะ แล้วนอกจากนี้นะครับเขาก็ยังสามารถปรับโหมดการทำงานของเสียงเพลงได้ด้วยนะครับ นั่นก็คือเทคโนโลยี Real Sound นั่นเองนะครับ ซึ่งสามารถปรับได้ทั้งหมด 4 โหมดด้วยกันนะครับ โหมดแรกก็คือโหมด Smart นะครับ ส่วนโหมดที่ 2 ก็คือโหมดภาพยนตร์ โหมดเกม และโหมดเพลงนั่นเองนะครับ แนะนำว่าถ้าใครเน้นฟังเพลงนะ เลือกไปที่โหมดเพลงได้เลยนะครับ เสียงจะไพเราะมากขึ้นอย่างแน่นอน แต่เสียดายนิดนึงตรงที่ว่าไม่สามารถปรับเป็นแบบ Equalizer ได้นะครับ ก็จะปรับได้แค่หมวดหมู่เท่านั้นเองนะ ต้องขออนุญาตช่อง Apple K Channel ด้วยละกันนะครับ ยืมเพลงเพราะๆมาประกอบคลิปนะครับ ถ้าใครอยากจะฟังเพลงเพราะๆแบบนี้นะ ไปกดติดตามช่อง Apple K Channel ได้เลยไปลองฟังกันครับ
บอกกับเขาได้ไหม ว่าให้หันไปก่อน อ้อนวอนขอให้เขา เห็นใจ กันบ้าง ที่ต้องการเพียงจะลา มองหน้าเธออีกครั้ง
ส่วนอุปกรณ์ที่เขาแถมมาให้ภายในกล่องนะครับ ถ้าใครอยากจะรู้ว่ามันมีอะไรกันบ้าง สามารถไปดูที่คลิปพรีวิวแกะกล่องได้เลย ผมทำเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวขอสรุปให้ฟังหน่อยแล้วกันนะครับ ว่ารุ่นนี้เหมาะกับการใช้งานแบบไหนกันบ้างนะครับ ถ้าคุณจะเน้นในเรื่องของการเล่นเกม ผมว่าอาจจะเหมาะกับพวกเกมที่ปรับกราฟิกกลางๆนะครับ ปรับต่ำอะไรแบบนี้มันสามารถตอบโจทย์ได้แบบสบายๆเลย ส่วนถ้าใครจะเน้นแบบเกมจ๋าๆนะ คุณอาจจะขยับไปรุ่นอื่น หรือว่าแบรนด์อื่นอะไรแบบนี้นะครับ ส่วนในเรื่องของกล้องถ่ายรูปเนี่ยผมว่าอาจจะยังไม่ได้บอกว่าตอบโจทย์ได้ดีมากนะครับ โดยเฉพาะในเรื่องของการเซลฟี่นะ ผมอยากจะให้ทางแบรนด์ Oppo เนี่ยปรับในเรื่องของเมนูฟังก์ชันการถ่ายรูปเซลฟี่เนี่ยให้มีมากขึ้นนะครับ อย่างเช่นการปรับรูปแบบของใบหน้าอะไรแบบนี้นะ ควรจะปรับได้นะครับ กับในเรทราคาที่เปิดตัวมา 6,299 บาทเนี่ยมันน่าจะตอบโจทย์ได้ดีกว่านี้เรื่องของการเซลฟี่นะครับ เพราะผมมั่นใจเลยว่าคนที่ซื้อ Oppo ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเป็นผู้หญิงแล้วเขาเน้นในเรื่องของการเซลฟี่มากๆเลย ส่วนในเรื่องของหน้าจอ ผมว่าดีแล้วนะ มีการอัปเกรดขึ้นมานะครับ จากความละเอียดแค่ HD Plus ของตัว Oppo A57 เนี่ยได้มาเป็น Full HD Plus ผมว่าดีขึ้นมากว่าเดิมเยอะเลยนะครับ ดู Netflix ก็ดูได้ที่ความละเอียด L1 ด้วยนะ ก็เป็นว่าถ้าใครสนใจสินค้านะครับ คุณสามารถดูรายละเอียดใต้คลิปได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมแปะลิงก์สั่งสินค้าไว้ให้ละกันนะครับ ลิงก์ที่ผมแปะเอาไว้เนี่ยเป็นลิงก์ของทางแบรนด์ Oppo โดยตรงนะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคุณมั่นใจได้เลยว่าสินค้าที่คุณสั่งซื้อจะเป็นของแท้แน่นอนนะครับสำหรับวันนี้จบการรีวิวเพียงเท่านี้ต้องขอบพระคุณทุกท่านมากๆเลยที่รับชมและก็ติดตามนะครับ สวัสดีครับ